เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYXStudio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน ห้อง6หอศรีจันทร์ EP 3 ตอนที่ 3 อย่ามองกระจก ทุกอย่างที่สะท้อน อาจไม่ได้อยู่แค่ในนั้น เมื่อคืนเหมือนฝันร้าย กายพูดเบาๆกับตัวเองขณะจ้องหน้ากระจกในห้องน้ำเช้าวันต่อมา แต่ความกลัวนั้นยังไม่จางหาย เขาสังเกตอีกครั้งว่ากระจกในห้องมีรอยขีดบางๆเหมือนรอยเล็บปรากฏขึ้นจากมุมล่างขวา ไต่ขึ้นไปเป็นแนวเฉียงเล็กน้อย เหมือนพยายามข่วนมาจากด้านใน กายใช้มือแตะกระจกเบาๆไม่มีอะไรผิดปกติกระจกยังเย็นเฉียบตามปกติไม่มีเสียงไม่มีภาพแปลก เขาพยายามดึงสติกลับมา แล้วรีบเก็บของออกไปเรียนตามปกติ ระหว่างวัน กายลองเล่าเรื่องกล่องใต้เตียงกับเสียงประหลาดในห้องให้เพื่อนสนิทที่ชื่อต้าฟังระหว่างพักเที่ยง กูไม่ได้ล้อเล่นนะต้า กล่องมันมีทั้งภาพถ่ายทั้งสมุดแล้วก็มีคนโทรมาด้วย คนโทรใครวะ ต้าถามพลางหลีตา ไม่รู้ดิเสียงผู้หญิงเตือนให้กูจะเปิดอีก ห้ามแตะกระจกด้วย ต้าทำหน้าไม่เชื่อเท่าไหร่แต่ก็บอกว่าจะมาดูห้องให้ตอนเย็น พอถึงเวลาหลังเลิกเรียนทั้งคู่ก็กลับหอไปด้วยกัน กายพาเขาเข้าห้องแล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดซ้ำ ต้านั่งลงบนเตียง ขอเปิดกล่องดูหน่อยดิ กายลังเลแต่สุดท้ายก็ยอมเปิดกล่องออกมาให้ดู ต้าหยิบภาพถ่ายขึ้นมาดูอย่างตั้งใจ พลิกดูแต่ละใบแล้วนิ่งไปเมื่อเห็นรูปหนึ่ง รูปที่หญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจก และมีเงาอีกเงาโผล่อยู่ตรงขอบภาพ มึง นี่แม่งโคตรหลอนเลยว่ะ ใช่ไหมล่ะ กายตอบ แต่แล้วต้าก็ขมวดคิ้ว เมื่อเห็นภาพใบหนึ่งที่มีเบอร์โทรเขียนไว้ด้านหลัง ใต้เบอร์โทรมีคำเขียนว่า ถ้าเห็นมันในกระจกอย่ารับสายเด็ดขาด คืนวันนั้น กายเข้านอนโดยมีต้าค้างด้วยในห้องเพราะไม่กล้านอนคนเดียว เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนทั้งห้องเงียบสนิท ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์กายก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน เบอร์เดียวกับในภาพถ่าย กายและต้านั่งผงะมองหน้ากัน อย่ารับนะกูขอละ ต้ากระซิบเสียงสั่น กูจะปิดเสียง กายพูดเบาๆมือสั่นขณะเอื้อมไปกดปิดเสียง แต่ก่อนจะทันแตะหน้าจอโทรศัพท์ก็ดับไปเองเหมือนมีคนวางสาย ตานั่งเงียบหายใจแรงแต่เพียงไม่ถึงครึ่งนาทีต่อมาเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก3 ครั้ง ช้าๆหนักแน่น กายลุกขึ้นอย่างกล้ากลัวๆเดินไปยังประตูห้อง ใช้ตาส่องผ่านช่องมอง ไม่มีใครเลย เมื่อเขาหันกลับมาทางเตียง ตาก็กำลังชี้ไปที่กระจกข้างห้องน้ำด้วยใบหน้าซีดเผือด กาย มึงมาดู ในกระจกเงาสะท้อนไม่ตรงกับความจริง มันยังมีเงาของผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างหลังต้าบนเตียงทั้งที่ในห้องไม่มีใครนอกจากพวกเขา แล้วเงานั้นก็ค่อยๆหันหน้าช้าๆมาทางกาย ใบหน้าซีดขาวตาโบ ผมยาวรุงรังปิดหน้าครึ่งหนึ่ง และริมฝีปากที่ยิ้มยืด ราวกับแสยะ กายกรีดร้อง ต้ากระโดดลงจากเตียงทั้งน้ำตาคลอ ทั้งคู่เปิดไฟทุกดวงในห้อง และตัดสินใจ ว่าจะนอนเปิดไฟกันยันเช้า ไม่กล้าแม้แต่ที่จะขยับไปใกล้กระจกอีก และก่อนที่ทั้งคู่จะหลับไปในช่วงเช้ามืด กายได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง มันเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่มันเหมือนอยู่ใกล้หูมาก
ฉันอยู่ในนั้น มองต่อไปสิ
ตอนต่อไป จะพาลงลึกเรื่องราวของหญิงสาวในกระจก และประวัติของห้องหก ที่ทุกคนในหอพักต่างหวาดกลัว ขอบคุณที่รับฟังโปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ